ส่งงานนะครับ มือสอดไม้มงคลนะครับ อันนี้ไม่ใช่รอยแตกนะ เป็นรอย เป็นรอยของไม้นะครับ รอยดำๆ อันนี้จับขวานนะครับ รางมะเฟืองเบา รางยาว รางยาวร้อยสามสิบนะครับ ไกเซฟนกข้างบน ปีกธรรมดานะครับ มาดูอีกด้านกัน เบาๆครับกระบอกนี้ อ่า มาดูอีกด้านกันนะครับ สวยๆนะครับ อันนี้ไม้มงคล ออกม่วงๆดำๆนะครับ จับขวา มาดูความเนียนกันนะครับ สวยๆเลย มาดูด้านท้าย ปิดตูดด้วยมะลิดนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ